มาดูกันว่าเด็กสยามเนี่ยมีสเปคแปลกๆที่ชอบแบบไหนบ้าง ไปดู เป็นแบบไหนครับ
แต่แฟนเก่าเพื่อนครับ
อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
แล้วเราล่ะ แฟนมันครับ
คุยเพื่อนนั่นครับ
คนคุยเพื่อนแล้วเราล่ะ
แม่เพื่อนครับ
ทำไมถึงเป็นแม่เพื่อน อันนี้น่าสนใจ
เด็ดครับเด็ด
อะไรอะไรเด็ด ทำกับข้าว
ครับผม
รสชาติเด็ด
รสชาติฝีมือ
อ่ารสชาติฝีมือดีอ่าหาได้ยากใช่ไหม
ชอบผู้ชายแบบแต่งตัวแบบบ้านๆชอบใส่เจเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่เจเจอยู่บ้านหรือใส่เจเจออกมาข้างนอก
ออกมาข้างนอก
ชอบแบบนี้สเปคเลย
สเปคเลย
หน้าตา
ไม่ติด
แต่มีคิดแต่มีคิด
เอาแล้วถ้าเป็นแบบหนุ่มตี๋ขาวอะไรเงี้ยใส่อะไรก็หล่อ
อ๋อ
หน้าสวยคมแต่แต่งตัวเท่ได้ไหม
อ่ามี reference ไหมเป็นแมนที่ว่าอ่ามีความเท่อ่าโอเค
ไม่มีใครรู้จักแต่ว่าเรารู้จักเงี้ย
เป็นสาวในมุมเล็กมุมมืดๆเล็กๆ
อ่า
แต่เรามองเห็นเขาชอบคน introvert เลยถูกปะพูดน้อยกว่าคนอื่นแต่พูดเยอะกว่าเรา แล้วถ้าพูดน้อยกว่าเราด้วย
โอ้โหไม่ได้
ชอบแบบสาวที่แบบมึนๆเงียบๆครับ
ใครมึนครับ
คู่ครับจะได้สนุกครับ
ตอนนี้เหรอ ถ้าเป็นตอนนี้ก็ชอบผู้ชายแบบว่าใส่กางเกงเอวต่ำต้องเห็นแบบขอบกางเกงนิดนึง เพราะว่าเราอินคอติดอยู่
และเห็นขอบเนี่ยมีแบรนด์ไหม
อาจจะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่Victoria's Secret
อาจจะชอบผู้ชายกินโค้กทุกมื้อ กินแป้งทุกวัน
เพราะเราชอบ
ชอบ ซึ่งผู้ชายที่คุยอยู่เขาบอกว่าไม่ได้ต้องลดบ้างนะโค้ก
อาจจะไม่ชอบคนห้ามเท่าไหร่
แล้วทุกคนล่ะ มีสเปคที่แปลกแต่หายากบ้างไหม ลองคอมเมนต์บอกหน่อยอยากรู้มากเลยว่าหายากและแปลกเนี่ยเป็นยังไงของแต่ละคน คอมเมนต์เลย